I don't wanna know, no, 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 who's taking you home, home, home.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Map หาปุ่มฮาโลวี
หาปุ่ม Find the Button Halloween ครับผม
น เย้วันนี้นะครับก็อยู่กับแอกิเช่นเดิมนะครับ
ใช่ครับส่วนผมก็อยู่กับพี่กันเนอริซึมนั่นเอง
ใช่ครับผมก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป
แน่นอนฮะเรามันของคู่กัน
เรามันเขาคู่กันนะ
ใช่ไหมใช่ไหมถามมาดู
แล้วทำไมต้องตีกันไหนมา ผมควรจะคู่กับแอกิหรือไม่มาบอกว่าไม่
นี่ฮะ
แกไม่ควรจะคู่กับแอกิหรอก เอาจะไปตีมันทำไม มา
โอเคเรามา instruction กันดีกว่ามาปะเราไปลุยกันเลยดีกว่า
เดี๋ยว มาเราไปเลยดีกว่ากดชุบปับ อ้าว
จะจับ
ผมเจอปุ่มแล้วแบบปุ่มอยู่บนมือผม
นี่ปุ่มนี้หรือเปล่า ปึ๊บปับนี่ปุ่มนี้ครับผม
ชุบปับ
อันนี้คือยังไงอันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหม
ยังไงครับ ไหนอะให้หาปุ่มก็นี่ไงปุ่ม เนี่ย
นี่ไงปุ่ม <laughs> เดี๋ยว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 
อะไรวะทำไมมันง่ายอะไรเช่นนี้
เอา อ๋อเขา เอาผ่านแล้วเหรอ
มีอะไรยากกว่านี้ไหมเนี่ยไหนมีปุ่มอีกเปล่า
ไหนหาปุ่มเร็ว
ช่วยกันดูสิ
นี่ไงปุ่ม
ไหน
นี่ไง
เฮ้ยคุณเห็นได้อย่างไร
งี้ดีกว่าเรามาแข่งกันหาดีกว่าถ้าเกิดใครหาปุ่มได้เยอะกันนะ
จะต้องทำอะไรครับ
จะต้องทำอะไรอ่ะพี่การเลือกพี่การเป็นคนท้า
อ้าวอีกแล้ว ใครคิดเมื่อกี้นายคิดไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอาไงดี
คุณจะต้องพาผมไปกินแซลมอนฟรี
อ่าอ่าเดี๋ยว
แล้วถ้าผมน้อยกว่า ผมก็เสียสองอย่างไง
<laughs>
โคตรแย่
ไม่ไงก็เกิดถ้าเกิดใครหาได้เยอะกว่าก็จะได้กินแซลมอนฟรี
อ๋อ
มาผมหนึ่งแล้วนะผมหนึ่งแล้วนะ
งานเสียตังค์มาอีกแล้ว จริงเหรอผมก็หนึ่งแล้วดิไหมงะ
เออ
เมื่อกี้
ไม่นับอันนั้นมันไม่ใช่ปุ่ม
ไอ้อะไรวะ อะไรวะอย่างนี้ผมก็
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าไหนวะไอ้ปุ่ม
แพ้แน่เลยอ่ะ
มันจะเป็นปุ่มแบบไหนตลอดนะ
ผมขอกินแซลมอนบ้างได้ป่ะ คุณก็ไม่ต้องหาหรอกแล้วก็แบบ
เอ้ยต้องหาปุ่มให้เจอ
ให้ผมกินไปฟรีๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังไงแล้วปุ่มอยู่ไหนวะเนี่ย
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย หาจะเจอไหมเนี่ย
เอ้ย อย่าบังสิเจ้า snowman
เอ้ย ไม่เจอ
ไม่เจอเหมือนกัน <laughs> การแข่งขันทำให้เราหาได้ไวขึ้นจริง
เฮ้ยอ๋อผมติดอ่ะ
ๆติดอะไรอ่ะ
ผมติดอะไรก็ไม่รู้
แล้วไม่ขึ้นมาทำไมเรา <laughs> กดชิปกดชิปกดชิป
ช่วยด้ว ย โอ้โหจะร้องไห้หัวผมติดอ่ะ
นี่ไงเขา โอ้โหมีฮันหนูให้ด้วยว่ะ
เสียใจอ่ะ โหถ้าผมไม่ติดเมื่อกี้นี่ผมหาปุ่มเจอไปแล้วเพื่อนโห
ผมฆ่า snowman ไม่ได้ด้วย จริงหรือเปล่า
เซ็งมากเลยอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
ให้ผมชนะเถอะผมจะได้แบบกินแซลมอนฟรี
ไหนวะ ผมว่า ไม่น่าจะมีใครชนะแล้วแหละ
สงสัยจะได้หาอยู่นี่ประมาณ3 ปี
<laughs> สามชาติเดี๋ยวนะเมื่อกี้เขามีอะไรให้มั่งนะ
เฮ้ยมันหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยมันหายากมากเลยอะปุ่ม
เอาแล้วพี่กันโดนแล้วแหละ โดนผมแน่นอน
อะไรวะ เฮ้ยผมขอชนะบ้างดิปุ่มแรกนับเถอะนะ
<laughs> จะบอกให้ว่าใต้บ้านมีทางลงเว้ย
จริงป่ะเฮ้ยผมขอไปด้วย เฮ้ยให้ผมเจอก่อนเถอะผมขอร้องโอ้ยผมลงไปไม่ได้
ไม่เจอเจออะไรอ่ะผมก็ติดตอนแรกอ่ะ
ติดผมลงไปไม่ได้ผมเสียเปรียบ
เสียเปรียบอะไรไม่เสียเปรียบ
เฮ้ยเดี๋ยวผมได้เลี้ยงอีก
ที่แบบผมบอกใบอันเนี่ยว่าแบบมีทางลง
เออต้องบอกใบ้พี่อย่างนี้เลยน้องถูกต้อง
ดีไงดี
เฮ้ยให้ผมเจอเถอะขอร้อง จะได้แบบมีความสูสีบ้างอะไรบ้าง
เอ๊ะ นี่ลงมาทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่นี่ไง
ไหน หลอกนี่หว่า
<laughs> รอด้วย
<laughs> อยู่ไหนวะ
อย่าบังกันอย่าบังกัน
คิดว่ามันจะอยู่ข้างล่างนี้ไหม
ไม่รู้ว่า อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ไม่เจอ
<laughs> ไม่เจอแล้วแหละเอาแล้วแหละ ติดอีกอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ยใยแมงมุม โคตรเซ็ง เอาว่ะเอาว่ะ
อะไร
ออกไปอี snowman อีไงล่ะ
เจอเหรอ อะไรอะเจอได้ไง
<laughs>
อยู่ตรงไหน
มันอยู่ใต้ต้นไม้ snowman มันบังอยู่
โอ้เสียใจอะ
snowman มันยืนบังแบบบังแหละมาผม2-1แล้วนะ
โอ
อะไรทำอะไรฮะ
้ 2-1แล้วเหรอ
เออ2-1แล้ว
แซลมอนของผม
ผมก็อยากกินนะแซลมอนเฮ้ยเขามีคำใบ้มาให้แล้วอ่ะเอาไป
ไหนใบอะไร
นี่ผมโยนให้แล้ว
เฮ้ยขุดนี่นาเฮ้ยเจอแล้ว
นี่แหละ <laughs>
ใครได้อ่ะ
ใครเจอใครกดผมกดไปเมื่อกี้
ผมเจอ ผมเจอ
ใช่เปล่าผมก็เจอ
<laughs> เฮ้ยผมขุดถูกแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมก็ขุดเนี่ยขุดที่เดียวกันเลย
โอ้เสียใจอ่ะ
<laughs> ไงใครได้เมื่อกี้
ให้ผมเถอะ2-2เนาะ
ได้
<laughs> น่ารัก
ใจดีไงถือว่าด่านมันเล็กแบบประตูปิดเอง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อันนี้แบบใจดีไงเลยให้
<laughs> น่ารักมากขอบคุณครับ นี่ไง
อ้าว ดูเขาทำ ดูเขาเฮ้ยเอ้ยผมใครกด ใครกด
ผมกด
ใช่เปล่าผมกดนะเมื่อ่กี้
ใช อะไรผมเห็นก่อนนะเมื่อกี้
ไอ้ผมก็เห็นแต่ผมกดจากระยะไกล แล้วกูติดอะไรเนี่ย
โอ้ you don't like spider เฮ้ยไอแอคกินรอด้วย
อะไร
ไปด้วยไปไหนอะไปด้วยดิ
ไม่รู้ไปมีแต่ใยอะไรวะเนี่ยมืดตื้อๆเลย มองไม่เห็น
โอ้ยอะไรอะโอ้ยติดใหญ่ช่วยผมหน่อย
ใยแมงมุม
หันกลับมาช่วยผมก่อนเห็นกับพี่น้อง
ไม่ ไม่
โอ้โหมันใจร้ายจังวะ
ไหนว่าโลกหากินกัน
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมติด
ไม่ช่วยช่วยแล้วล่ะ
ผมติด ผมติด
ติดอะไร
ผมติดแล้ว
ติดก็ออกมาสิ
ผมติด
ติดอะไร <laughs> ไหนวะทำไมมันมืดขนาดนี้ เขาเข้าไปไหนแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่ไงเขาไปทางใหม่เขาไม่บอก
ช่วยบอกแล้วให้ช่วยพี่หน่อยโถ่เอ้ย
เขามีทางใหม่นี่หว่าทางไหนอะ
เขาไม่ช่วยผมเลย
ไหนมีทางไหนไปได้ อะไรวะ
เอ๊ะอะไรเนี่ย
นี่ไง เขาเอาไปกี่อันนั่นน่ะ
เฮ้ยก็เล็กน้อยนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
ไหนไหนไหนมาตีผมอีกนี่ไงแหละได้แล้ว
อะไรอ่ะผมเป็นคนขุดอ่ะโอ
<laughs> ผ้มว่าลงไปกดเลย
โอ้อะไรวะอย่างงี้เราก็เสมอกันอยู่ใช่ไหม
นี่หรือเปล่านี่ไงแหละได้อีกอันหนึ่งแล้ว
โอ้ยแอร์กี้ต่อยพี่หน่อยดี
เอ้ยอะไร
แกแบบเป็นคนเล่นเกมเก่งอะไรอย่างเงี้ยเรากากไง
คือเขาเมื่อกี้เขาก็เอาไปหลายอันแล้ว
แล้วเราเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราไม่ได้นับอะเนี่ย
ไม่ได้นับจริงๆ <laughs> ผมกดไปหมดเลย
อะไรวะ
อะไรอะ โอ้โหมีความป่าขั้นสุดด่านนี้
ให้ผมเถอะ
มีน้องตายด้วยฮะ
ผมก็อยากกินแซลมอนนะจริง
ผมได้กี่อันแล้วนะ ต้องสงสัยต้องให้
ๆให้อะไร
นี่กันนะ
เอา อะไรอะ
<laughs> พี่กันก็อยู่หน้าปุ่มเมื่อกี้
ผมก็กดนะเมื่อกี้
ใช่เปล่าพี่กันหันหลังอยู่
จริงๆ
จริงเปล่า
จริง
จริงเปล่า
เสียใจอ่ะ นี่เท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
นี่ครับ นี่เขาบอกว่า is that เอ้า
นี่ไงเขาบอกว่านี่ไง
เอ้าอะไรวะ เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> อย่า นี่มันโรงพยาบาลนี่นะนี่มันห้องเก็บศพพี่กัน
ให้ผมเถอะ ให้ผมเถอะนะผมขอร้อง
นี่มันห้องเก็บศพ
ให้ผมเถอะ อย่าเก่งมากแอกิอย่าเก่งมากเนี่ยผมก็ได้กินบาร์บีคอนแล้วก็ให้ผมกินปลาแซลมอนเถอะ
ไม่ได้
โอ้
อะไรวะเนี่ย
เลี้ยงพี่หน่อย
The Moss The Meria อะไร
เลี้ยงพี่หน่อยเอ้าทำไมต้องตีผมเงี้ยผมก็เจ็บปวดนะ
ไม่เลี้ยง ไม่ผมลองตีนู่นตีนี่ดู
โอ้
เสียใจด้วยนะพี่กัน พี่กันมานี่พี่กัน
ให้ผม กินของฟรีเถอะไหนอะไรเหรอฮะ
พี่กันพี่กัน
เอาดูใจร้ายอ่ะ
อะไร
ให้ผมได้กินแซลมอนฟรีเถอะผมขอร้องล่ะ
เอ้า อะไรยังไม่ทันได้เล่นเลยเมื่อกี้ด่านเมื่อกี้แล้วอะไรอะเอ้าเอ้าอะไรเนี่ย
<laughs>
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
นี่ของผม
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮะ เฮ้ยผมเมื่อกี้ไม่นับดิผมทำงานอยู่อ่ะโอ้โห
ทำงานอะไรพี่กันดูตรงนี้ดูตรงนี้
บอกแป๊บ บอกแป๊บหนึ่งเขาก็ไปเลยอะไรวะ
เอ้ย เอาล่วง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 
โคตรเซ็ง
ไม่ เฮ้ยนั่นปุ่มผมเห็นปุ่มแล้ว อ้าวพี่กัน
ผมเสียใจอ่ะ
เสียใจอะไรเขาลงไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าผมก็ลงมาไปงั้นน่ะ
นี่ไง อะอะไรนะนี่ไงพี่กัน <laughs>
นี่
เอ้า นี่ไง
เอ้าทำไมมันเป็นอันเนี้ย
ไหนทำไมมืดจัง
นี่ไง
นี่ไง <laughs> ใครกดวะผมก็กด
เฮ้ยของผมแล้วเมื่อกี้
ผมก็กดเมื่อกี้
ไม่ใช่เลย
อะไรเนี่ยด่านนี้
แม่งโคตรแย่งกัน โอ้ยผมติดไฟอ่ะ
แบบว่าไม่ได้นับเลยนะอะไรวะเนี่ย อะไรไงตีผมอีก นี่ไง
<laughs> ตีลงไปหาปุ่มไงปุ่มมันอยู่ในนั้นแหละ
ไหนอะไม่เห็นมีปุ่มเลย นี่ไงปุ่มพี่กัน
เฮ้ยผมขอกดเถอะอันเนี้ยจริงๆนะให้ผมเถอะ โอ้ยผมกดนะเมื่อกี้
ผมกด
ผมกดนะ
อะไรอ่ะลงเลย
ผมกดเองเมื่อกี้ ดูดิฆ่าผมด้วย
อะไรอ่ะเขาให้ทำอะไรอะด่านนะ
เห็นไหม ผมกลับมาที่เดิมแล้วเห็นป่ะเดี๋ยวผมได้กดใหม่
จริงเปล่า
ทิ้งเนี่ยผมกลับมาที่
เขาให้ทำอะไรวะด่านนี้ไม่เข้าใจ
สลามดึงๆใหม่เนี่ย
สลัมหนึ่งดึง
จริงเนี่ยผมได้กดอีกรอบแล้วเนี่ยเพราะว่าแอร์กีตีผมเลยได้กด2รอบเลยเห็นไหม
คือไง จริงปะเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ game mode เอาจบแล้วเหรอ
เฮ้ยอีกรอบแล้วนะ เฮ้ยผมกด3รอบแล้วนะ
ไม่มีนับจบแล้วพี่กัน
เฮ้ยนับดินับเนี่ย3รอบแล้วเนี่ย
ไม่จบแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ดิต้องนับดิไม่ได้
ไม่ให้กด กดไลค์ไม่ให้กดนี่ไง
อะไรวะผมได้2รอบแล้วเมื่อกี้โคตรฟรี
ใช่เปล่า
จริงๆโอเคจบไปแล้วครับผมสำหรับ minimap แบบโคตรงงอะไรก็ไม่รู้ครับยิ่งหลังๆนี่แบบปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
<laughs> minimap แย่งกันหาปุ่มนะฮะ
โคตรงงครับสรุปแล้วใครได้เลี้ยงแซลมอนก็ไม่รู้สิครับไม่รู้ไม่ได้นับ
<laughs> ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงเขาแบบทำให้ผมลืมว่านับไปกี่ครั้ง
อะไรเขาลืมเองหรือเปล่าแล้วเมื่อกี้แบบโอ้โห
ก็ดูดิด่ามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ผมหันไปทอนตังเงี้ยโอ้โหรีบกดใหญ่เลยอะ
ใช่เปล่าแล้วเวลาแบบผมกด
โคตรเสียใจอะ
เขาก็บอกว่าเขากดเหมือนกัน
เอ้ยผมก็กดจริงๆนะ
ก็ไม่รู้ ผมก็กดโอ้
เฮ้ยผมก็กดนะ
ก็กดพร้อมกันอะไรเงี้ยแต่มันแบบ
เอาเป็นว่าเราไปกินแซลมอนแบบหารกันแล้วกันเนาะถ้างั้น
ดูไม่ทัน เออหายกันก็ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวไว้ถ่ายให้เขาดูว่าเรามากินกันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไปกินกันจริงหรือเปล่านะครับ
<laughs>
ได้เลยเราจะได้มี
นะโอเคนะฮะ นะอะไร
คลิป vlog ลงช่องอะไรอย่างงี้นะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ เนี่ยโปรโมทบอกนี่มา
คลิปเที่ยวอะไรอย่างงี้นะก็พนันกันบ่อยๆก็จะได้ไปกินกันบ่อยๆครับผม
<laughs> ใช่
โอเคขอบคุณมากครับผม
<laughs> นะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
แล้วเจอกันใหม่ ใช่ ใช่
เย้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม
ใช่ สวัสดีครับคุณน่ะเลี้ยงผม
สวัสดีครับไม่
คุณน่ะเลี้ยงผม
<laughs> เลี้ยงผมเลี้ยงผม
<laughs>